Hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมก๊อตคลิปนี้ผมจะมารีวิว Addon ที่ถูกใจสายขี้เกียจลงถ้ำแน่นอนนะครับ เป็น Addon ต้นแร่นะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะ Addon ต้นแร่เนี่ยทำให้เราแบบ สามารถปลูกแร่ได้ด้วยนะ แล้วเวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ยมันก็จะไม่ได้ออกมาเป็นแร่เลยนะ มัน จะมีระบบที่มันซับซ้อนนิดนึงนะ ซึ่งผมก็จะมาอธิบายให้ทุกคน ได้รับฟังกันเลยนะครับ ต้นแร่ที่มีใน Addon ตัวเนี้ยมันก็จะมีทุกแร่เลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็มีแร่ควาร์ตด้วย แล้วก็มีแร่ netherite ด้วยนะทุกคน แล้วก็มี Ender นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า Addon นี้เพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ Addon นี้นะครับจะมี crafting table ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธี craft ก็ตามนี้เลยครับ แบบนี้เรา crafting table 4 อันมาวางเรียงกันแบบนี้ ซึ่งมันก็มีในนี้แล้วนะ เราไม่ต้องมาวางเองก็ได้นะ นี่มันมีแล้ว โอเค แล้วก็ craft มาเลยครับ นี่นะครับ มันจะเป็น crops crafting นะครับ เราจะเอาไว้ craft seed นะ ส่วนสูตร craft นะครับ เรากดปิดตัวนี้นะ มันก็จะโชว์ทั้งหมดนะที่ เรา craft ได้นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรา ไก เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้ก่อนนะครับ นี่เลย ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่เราจำเป็นต้องปลูกก่อนต้นอื่นๆเลยนะ เพราะว่า มันจะเป็นตัวหลักในการ craft ทุกต้นแรกเลยนะ ตัวนี้จะชื่อว่า Essential Essence นะครับ นี่เลย เป็นแบบนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวผมขอเกริ่นก่อนว่าต้นแรกนะครับ เวลาเราเก็บเกี่ยวเนี่ย มันจะไม่หายไปนะครับ มันจะเริ่มใหม่นะครับ เริ่ม stage ใหม่ โอเค เดี๋ยวเรากลับมาที่ประเด็นแรกกันก่อน ก็คือ Essential Essence นะ Essential Essence นะครับ เราจะเอามาไว้ใช้ craft พวกแร่นี้นะ นี่เวลาเราจะแปลงจากต้นแร่กลายเป็นแร่นะครับ เราต้องใช้ Essential Essence ไว้ตรงกลางนะ อย่างแร่เหล็กเนี่ย เราเอา Essential Essence ไว้ตรงกลาง แล้วก็จะเอาดอกแร่เหล็กนะครับ มาไว้รอบๆนี้ประมาณนี้ Essential Essence เนี่ยก็ craft ได้ตามนี้เลยครับ ไม่ต้องไปหานะ นี่เลยเอาเม็ด seed มาวางเรียงกัน 5 อัน แล้วก็ bone meal 4 อันนะ เราก็จะได้ Essential Seed มา แล้วเราก็เอามาปลูกต้นนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนเราจะทำเป็นต้นอื่นนะครับ อย่างต้น redstone อะไรแบบนี้ใช่ไหม เราก็มาดูที่ redstone seed นะครับ มันก็จะมีนะครับ เราจะใช้ essential seed แล้วก็ bone meal แล้วก็ redstone รอบๆ เราก็จะได้มา 1 เม็ดนะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่ง seed ทั้งหมดที่มีในเกมก็มีประมาณนี้เลยครับ มีทั้งหมด 12 seed นะครับ ที่มีใน add-on ตัวนี้ แล้วก็ดอกของต้นไม้เนี่ย ก็จะมีตามนี้เลยครับ ต้นควาต้นอะไรพวกเนี้ย มันจะต้องปลูกบน Netherrack นะครับ ส่วนต้น Ender ก็จะปลูกบน Endstone ประมาณนี้ แล้วก็เราต้องพรวนดินด้วยนะ ใน Addon ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เราสามารถพรวน Endstone กับ Netherrack ได้ด้วยนะครับ ซึ่งทำไมผมพรวนไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ โอเคครับทุกคน ผมได้ข้อสรุปแล้ว หลังจากที่ผมหาวิธีไปนานมากๆเลยนะ เนื่องจากคนทำ Addon เนี้ยไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้ นะ ก็เลยทำให้แบบผมต้องมานั่งค้นหาเองนะ ก็ได้ข้อสรุปว่า พวกนี้นะครับ พวก Netherrack เนี่ย เราต้องทำบน นี่นะครับ Netherrack ที่เป็น nylium นะ ตัวที่มันมีสีแดงกับสีฟ้าเนี่ย เราถึงจะพรวนได้นะครับ ถ้าเป็น Netherrack ธรรมดาเนี่ย เราจะไม่สามารถพรวนได้นะ มันก็น่าจะแบบสารอาหารไม่ครบมั้ง ส่วน End Stone นะครับ เราพรวนได้ตามปกติเลยนะ โอเค หลังจากที่งงไปนานมากๆเลย โอเค เรามาดูในส่วนของการแปลงจากดอก essence เนี่ย ดอกผมเรียกว่าดอกอะไรดี ต้นแร่เนี่ย เปลี่ยนจากดอกต้นแร่เนี่ยเป็นแร่นะครับ เราก็ต้องมา craft ที่โต๊ะนี้นะครับสำหรับแต่ละต้นนะครับ เราสามารถกดคลิกขวาค้างหรือว่ากดรูปนิ้วที่ใครที่เล่นโทรศัพท์กดรูปนิ้วค้างนะครับ มันก็จะเก็บเกี่ยวให้แบบนี้ แล้วก็ปลูกให้เองเนี่ยนะ ถือว่าดีจัดๆเลย ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วเราก็เอา essence ที่เราได้มานะครับ นี่เลยที่เราเก็บเกี่ยวมาเมื่อกี้ เราสามารถเอามา craft ได้นะครับ craft เป็นแร่นะ ซึ่งแร่เพชรก็จะ craft ตามนี้เลย ตามนี้นะครับ เราจะเอา essence ไว้ตรง essential essence ไว้ตรงกลาง แล้วเอาดอกของแร่อื่นมาไว้รอบๆนะครับ เราก็จะได้แร่ตัวนั้นมา ซึ่ง Netherite ถือว่าได้ง่ายจัดๆเลย ซึ่งแน่นอนถูกใจสายขี้เกียจลงถ้ำแน่นอนนะ <laughs> มาปลูกแร่กันเอาเลย ประมาณนี้ครับสำหรับการ craft แปลงจากดอกแร่มาเป็นแร่นะครับ ผมก็จะพาไปสอนโหลดกันเลยนะครับ สอนโหลดสอนลงสอนติดตั้งอะไรทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาที่สอนโหลดกันเลยนะครับ Addon ที่ผมให้ไปนะครับ มันจะมีเวลากดเข้าไปในลิงก์นะครับ มันจะมีให้เลือก 2 ตัวนะครับ เป็น MC Addon กับ .zip นะครับ จะเป็น 2 ตัวนะ ให้เราเลือก MC Addon นะครับ เราก็ไปโหลดกันเลย ส่วนแบบ zip นะครับ ใครที่ลง .mc addon ไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยโหลดแบบ zip กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู MC Addon กันเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้ ให้เรากดลิงก์ต่อไปเลยนะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาโผล่ที่ลิงก์ Vertis นะครับ เราก็จะไปต่อที่ Free Access เลยครับ กดตรงนี้เลยนะ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ เป็น Media File นะ เราก็กดโหลดเอาเลยนะครับ ส่วนวิธีลงนะครับ ให้เรานะครับมาที่แอปแตกไฟล์ของเราเลยนะครับ แล้วก็ไปที่เก็บข้อมูลของเราครับ เข้าไปเลย แล้วเราโหลดมามันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้าไปเลยครับ เราก็หาชื่อ Addon ของเราเลยครับ นี่นะครับ ชื่อ Addon ของเรา กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะ ให้เราเลือกเปิดนะ ให้เราเลื่อนหา Minecraft นะครับ แล้วก็เปิด Minecraft ไปเลย กดนะครับ แล้วก็กดเพียงเฉพาะครั้งนี้นะครับ มันก็จะเด้งเข้าเกมเลยนะครับ ถ้าใครไม่ได้เนี่ย เราก็มาดูวิธีต่อไปกันเลยครับ วิธีต่อมาเนี่ยให้เราเลือกตัวที่ 2 ครับ เป็น .zip นะครับ เราจะแตกไฟล์แล้วก็ลงไฟล์เอาเองเลยนะ แล้วก็ทำแบบเดิมเลยครับ แบบ .mc addon เลยวิธีโหลดเนี่ย เรากดเข้าไปแล้วกดตามลิงก์เข้าไปครับ มันก็จะไปโผล่ที่ลิงก์ Vertis นะครับ แล้วก็ให้เราไปกด free access ครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้า media file นะครับ เสร็จแล้วเราก็โหลดมาครับ แล้วเราจะไปที่แอปแตกไฟล์ของเรากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับทำเป็น RS File Explorer นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ไปโหลดนะครับสำหรับ RS File Explorer ให้เรานะครับมาที่แอปเลยครับ แล้วเราก็จะเข้าไปที่เก็บข้อมูลของเครื่องเรานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วเราจะเจอไฟล์ zip ของเรานะครับ ตัวนี้เลย แล้วเราก็แตกไฟล์ครับ กดเพิ่มเติมตรงนี้นะ แล้วเราก็กดแตกไฟล์ครับ แล้วกดเลือกที่ลงปัจจุบันของเราเลย นี่นะครับ มันก็จะแตกไฟล์ให้เรา ตัวนี้นะครับ มันจะมี BP กับ RP นะ ให้เราย้ายนะครับ BP ไปไว้ Behavior Pack นะครับ ก็ทำตามผมเลย ผมกดค้างนะครับ แล้วก็กดตัดไปเลยนะครับ ตัดกับย้ายเหมือนกันนะ ผมจะกดตัดไปเลยนะ โอเค แล้วปัดซ้ายมาครับ ปัดมาด้านซ้ายนะ แล้วก็ไปที่เก็บข้อมูลของเครื่องเรา ไปที่ Android แล้วก็ไปที่ Data ครับ เลื่อนหาไฟล์ Minecraft เลยครับ Minecraft อยู่ด้านล่าง นี่เราเจอแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ กดเข้าไป กดเข้าไป กดเข้าไปอีกนะครับ เราจะเจอไฟล์เยอะแบบนี้นะครับ ก็หา Behavior Pack เลยครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็วางนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เหลือ Resource Pack ครับ เราก็ไปย้าย Resource Pack กันเลยนะครับ จะกลับมาที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ไฟล์ที่เราแตกมานะครับ นี่มันจะเหลือ Resource Pack ตัวเดียวนะครับ แล้วก็กดย้ายไปเลยครับ โอเค มาที่ Android Data แล้วก็เลื่อนหา Minecraft เมื่อกี้เลยนะครับ เหมือนเมื่อกี้เด้ๆเลยนะครับ ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมครับ เข้าไปเรื่อยๆเลย แล้วก็หาตัว Resource Pack นะครับ กดเข้าไปเลย ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดวางลงไปเลยครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนใส่ Addon กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างใหม่ให้ดูนะ ผมจะสร้าง world ใหม่เลยนะครับ ก็มากดสร้างเลยนะ ให้เรานะครับ มาที่ Resource Pack เลยครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ฝั่ง available นี่นะครับ ที่ยังไม่ใช้นะ แล้วก็กดดูนะครับว่าเรามีอะไรบ้าง ให้เรานะครับใส่ Addon ของเราเลยนะครับ นั่นก็คือ Bedrock Crops ตัวนี้นะครับ กดใส่ไปเลยครับ มันกด Active นะ แบบนี้นะครับ แล้ว Behavior Pack เนี่ย มันก็จะใส่ให้อัตโนมัติเลยนะ เนี่ย มันจะอยู่ฝั่ง Active เช็คด้วยนะครับว่ามันอยู่ฝั่ง Active เหมือนกันไหม นี่นะครับ Bedrock Crops Addon ที่ผมให้ไปนะครับ อยู่ฝั่ง Active เหมือนกันทั้ง Behavior Pack กับ Resource Pack นะครับ ประมาณนี้ แล้วเรามาดูฟีเจอร์ Addon ที่เราต้องเปิดนะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวช่อง Experiment เนี่ย โอเค ให้เรามาเปิดตัวนี้นะครับ Holiday Creator Feature นะครับ เปิดไป แล้วเราก็กดนี้ครับ Turn on นะครับ กดไปเลย แล้วก็กดเปิดนี้ครับ Creator Feature นี้นะครับ Upcoming นี่นะครับ โอเค แล้วก็เปิดนี้ด้วยครับ Beta API เปิด Mojang Feature ด้วยนะครับ นี่ 4 ตัวนี้เลยนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาตั้งค่าของเราตามปกติเลยนะ จะตั้งชื่อเป็นอะไรก็ตามสบายเราเลยนะ โหมด Survival อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ตั้งตามที่เราจะเล่นเลยนะครับ โอเค แล้วเรากดสร้างไปเลยครับ เราก็จะได้ World ที่ใส่ Addon แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปผมมาจนจบนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย